พระครูอดุลวีรคมเนาะ เจ้าอาวาสวัดชนธารวาสตำบลตันหยงมัสอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ประเพณี ปีใหม่แบบไทยๆหรือว่ารับเจ้าเข้าเมืองของวัดร่อน จริงๆแล้วของวัดร่อนนี่ก็ จำความได้แล้วเนาะจัดมา น่าจะเป็น100 ปีเนาะน่าเป็น100 ปีแล้วเพราะว่า ตัวอาตมาเองหรือตัวผมเองนั้นเป็นเด็กวัดโจแต่แหลกนู่นจำความได้เจ้าวาดรูปที่หนึ่ง พระท่านแดงเราไม่ทันแต่พระท่านนิ่มพระครูวินิจชลทานน่ะ ผมทันโยเนาะผมเป็นเด็กวัดโยก็จัดมาแล้วเนาะจัดพิธีรับเจ้าเข้าเมืองแล้ว จนมาพระท่านชูเราเจ้าวาดรูปต่อมา ก็ยังจัดอยู่เลยจนผมบวช ตอนนี้ผมก็ได้เป็นท่านแล้วแต่ละ ก็ยังจัดประเพณีอยู่เลยเนาะก็รวมแล้วประมาณ100 กว่าปีเนาะ พิธีกรรมของวัดร่อนเราหรือประเพณีการรับเจ้าเข้าเมืองในภาคใต้เรานั่นก็ มันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเนาะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ก็จริงๆแล้ว ถ้ามองที่ว่าตามกุศโลบายของคนเฒ่าคนแก่ คนโบราณกับ ประเพณีนี่ก็เราไปทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลให้ด้วยเนาะให้มาพวกเทวชนมาพวกพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีการล้างบัวมีการรับเจ้าเข้าเมืองกับวัดร่อนจะจัดทุกปีนะครับวัดร่อนจัดทุกปีนั่นก็วันแรม1 ค่ำเดือน 5ส่วนจะตรงกันไม่ได้นั่นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญคือแรม1 ค่ำเดือน 5ของทุกปี
ผมนายกิจจาจันทศิโรนะครับเป็นประธานกรรมการวัดชนธราวาสหมู่บ้านที่วัดชนธราวาสนะครับเขาทำเกี่ยวกับรับเจ้าเข้าเมืองมาเป็นเวลา100 กว่าปีแล้วนะครับ ก็มีคุณหมอพุทธนะคุณหมอพุทธทำเรื่องนี้มาโดยตลอดนะเป็นคนเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะปราชญ์ชาวบ้านและเป็นแพทย์ประจำตำบลด้วยนะได้ทำเรื่องนี้มาเมื่อก่อนถือว่าท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณเป็น คนดูแลเป็นเทวดานะเป็นเทวดาดูแลเมืองมนุษย์ นะครับในแรม1 ค่ำเดือน 5ท่านจะกลับมายังโลกมนุษย์เพื่อมาดูแลพี่น้องนะประชาชนครองมาถือว่าเป็นเทวดาของพี่น้องชาวบ้านนะครับ พิธีกรรมนะครับก็ถือว่าเราได้มีขั้นตอนในการดำเนินการ อันหนึ่งก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับหลังจากนั้นก็ประธานสงฆ์จะให้ศีลแล้วก็รับศีลด้วยกันหลังจากนั้นก็เป็นพิธีกรรมที่จะเข้ามาสู่การ ทำพิธีในการต้อนรับปีใหม่หรือรับเจ้าเข้าเมืองนะครับโดยที่เชิญประธานและผู้ร่วมเป็นประธานอีกทั้งหมด4ท่านนะครับจุดเทียนที่รัฐาเทียนที่รัฐามี200กว่าเล่มนะครับเทียนที่รัฐามี200กว่าเล่มแล้วขณะเดียวกันนั้นหมอประจำบ้านก็ทำพิธี นะครับทำพิธีในการสวดนะบูชานะมี นะครับดอกไม้ธูปเทียนมี เครื่องสักการะคือ บายสีเทพนะคู่หนึ่งนะครับมีหมอนมีเสื่อมีผ้าขาว นะครับในการดำเนินการแล้วก็มีอาหารหวานคาวคือขนมโคปลาเค็ม นะครับข้าวสวยนะครับเพื่อที่จะมา ในการสักการะบูชา นะครับบวงสรวงนะครับบวงสรวง ท้าวเทพสุวรรณที่จะมายังโลกมนุษย์ครับในพิธีรับเจ้าเข้าเมืองเนี่ยครับ เราจะทำกัน3 คืนนะครับ3 คืนเริ่มตั้งแต่ วัน15 ค่ำแล้วก็แรม1 ค่ำ นะครับแรม1 ค่ำแล้วก็แรม2 ค่ำ นะครับในการดำเนินการเพราะว่ารับเจ้าเข้าเมืองเสร็จแล้วนะครับก็จะมามีการสวดบังคุณบัวนะครับบังคุณบัวต่อไปนะครับลูกหลานนะลูกๆหลานๆที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศนะครับกลับมาบ้านหมดนะเพื่อมาทำบุญนะครับทำบุญทำอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะในชุมชนนะครับและอีกอย่างที่สำคัญก็คือ สร้างความกตัญญูกตเวทีให้เกิดขึ้นในชุมชนในกลุ่มนั้นเพราะว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับลูกๆหลานๆจะกลับมาเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทำบุญให้ตายายนะครับทำบุญให้ตายายนะครับก็ ในช่วงวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญซึ่งเราเชื่อมโยงกันเข้ามาได้ ทำให้พี่น้องประชาชน อยู่ดีกินดีนะครับบอกว่าทำแล้วนะเกิดประโยชน์นะทำให้อยู่ดีกินดีมีความสุขนะครับ ทำแล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนาที่ได้นั้นไว้นะครับก็ถือว่ารับเจ้าข้าเมืองท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ดูแลโลกมนุษย์นะครับก็ได้มาอวยพรอวยชัยหลังจากนั้นก็จะมีการกล่าวอวยพรนะครับเริ่มตั้งแต่พระสงฆ์นะครับหมอประจำบ้านประธานในพิธีแล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ ในชุมชนนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านปิดรายการนะครับหลังจากนั้นก็มีการชัยโยนะครับชัยโยผู้มาร่วมพิธีทั้งหมดก็ร่วมกันชัยโยแสดงความยินดีกับการที่เราได้มารับเจ้าข้าเมืองในครั้งนี้ได้รับท้าวเวสสุวรรณได้กลับมาดูโลกมนุษย์ครับเพื่อให้เราอยู่ดีมีความสุขตลอดไปครับ หยิบกันให้ดีครับ หยิบกันให้ดี จับกันให้ดีนะครับ เป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้ว ของเทวดาแล้วนะครับ